สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงให้คนรอรักเก่ากันนะคะ จำเดือนเมษายนนะคะ เดินทางมาถึงชาวพฤษภค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ ต้องเลิกกันขาดแล้วนะ ถ้าแค่ทะเลาะกันให้ดูดวงคนมีคู่ก่อนนะคะ มา เริ่มเปิดไพ่กันเลยกองแรกตัวตนคุณนะคะ กองที่2ตัวตนคนรักเก่าแล้วก็บทสรุปค่ะ ไพ่สำหรับ สามเหรียญกลับหัวนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีบุคคลที่3นะคะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาเราต้องเลิกกันนะคะ ก็บุคคลที่3ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาวนะ อาจจะเป็นแค่คนนอกอะที่ทำให้คุณสองคนอาจจะเข้าใจอะไรกันผิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ มาดูค่ะไพ่ของคุณนะคะ5ถ้วยนะคะ เปิดมาก็ มีความทุกข์นะคะ มีความเสียใจ มีความวิตกกังวลใจอยู่ค่ะ ยังไม่ได้หายดีนะคะ จากการต้องเลิกลากับคนรักเก่าของคุณเนี่ย คุณยังรู้สึกอยู่นะคะ ใบต่อมาเป็นคิงถือไทยอย่างไรก็ตามคุณพยายามจะ move on แล้วก็ควบคุมชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ ควบคุมความรู้สึกด้วย แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเหมือนจะเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วด้วยนะคะ คุณก็มีเสน่ห์นะคะ ก็มีคนเข้าหาอยู่ แต่ว่าในคราวนี้เนี่ยถ้าคุณจะเลือกใครคุณขอเป็นคนที่เป็นฝ่ายเลือกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุมเกมนะ เรื่องงานก็เด่นนะคะ Ace of Cups กลับหัวค่ะ คุณ hurt มากค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีความรักแล้วก็มีความทุ่มเทกับคนรักเก่ามาก แต่ว่าเมื่อถูกปฏิเสธหรือว่าความสัมพันธ์มันต้องจบไปเนี่ย มันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจคุณอย่างมากค่ะ 5เหรียญนะคะ คุณนะยังอยากที่จะไปต่อนะคะ ถ้าเขาให้โอกาส ถ้าเขากลับมาเนี่ย คุณพร้อมจะไปต่อ คุณไม่ได้หวั่นไหวต่ออุปสรรคเก่านะคะ หรือว่าข้อขัดแย้งเก่าเลยนะคะ อยากที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคนคนนี้นะคะ มาดูค่ะพลังงานเขานะคะ 2เหรียญ ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ อย่างที่เมย์บอกว่ามันมีความเป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่3เนี่ย ไม่แน่ตอนนี้เขาอาจจะ มี choice เข้ามานะคะ มีบุคคลที่3ที่เข้ามาทำให้เขาปันใจอะนะคะ แล้วเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจหรอกนะ ถึงแม้เขาจะเลิกกับคุณแล้ว แต่ว่าเขาแค่ถอยไปตั้งหลักนะคะ มีไพ่ห้าคทานะคะ เขาค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ กับความสัมพันธ์เก่าที่ต้องจบไป อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะ หรือว่ามีข้อขัดแย้งระหว่างคุณสองคนที่เยอะนะคะ แล้วก็มีใบต่อมาเนี่ยเป็น9เหรียญกลับหัว เขาไม่ได้มีความสุขนะ ถ้าคุณคิดว่าการที่เขาแยกจากคุณไปแล้วเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วมีความสุขก็ไม่จริงนะคะ มันก็มีสิ่งที่ทำให้เขาทุกข์ใจเป็นความวิตกกังวลอยู่นะคะ เช่นเดียวกับคุณนะ ก็อันนี้ได้ฟังแล้วก็สบายใจได้นะคะ ว่าไม่ใช่เราคนเดียวนะที่เศร้า แล้วก็เขาค่ะได้ไพ่ Wheel Fortune ที่กลับหัวค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากให้ชะตาชีวิตมันดีขึ้นหรือเขาไปมูเตลูอะไรเงี้ยเมย์ก็มองว่าเขาจะต้องให้เวลาก่อนนะคะ ช่วงนี้มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะเจิดจรัสหรือว่ามีความสุขได้เต็มที่ เขาเนี่ยก็อาจจะอธิษฐานจิตนะคะอยากได้อะไรบางอย่างเหมือนกัน แต่ก็ยังมาไม่ถึงนะคะ บทสรุปค่ะสี่ถ้วยนะคะ ตอนนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปพูดคุยกันในเรื่องของการจะกลับมานะคะ เพราะว่าน่าจะยังมีการปฏิเสธกันอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนมาง้อนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งจะยังแบบไม่ตอบรับนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลานะ โดยเฉพาะเราเนี่ยอย่าเพิ่งไปเข้าหาเขานะคะ judgment กลับหัว ความสัมพันธ์นี้มันมีความไม่ยุติธรรมแน่นอนนะคะ ไม่ได้เลิกกันด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันรอวันเคลียร์อยู่นะ ราชินีถือกระถากับหัวนะคะ พยายามอย่าใจร้อนนะคะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี ควบคุมสถานการณ์ในชีวิตของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าไปหว่านเสน่ห์ อย่าไปคบคนแบบว่าเล่นๆ เพื่อที่จะแก้เหงาหรือว่าทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะคะ นี่ไพ่ที่มาเตือน แล้วก็มี9คาถานะคะ เอาบทเรียนตรงนี้นะคะมาใช้นะคะ จะได้ไม่มีความผิดพลาดอีกนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกเนี่ย เราสามารถเอามันมาเป็นบทเรียนได้นะคะ แต่ว่าอย่าเอาเป็นกำแพงในใจนะคะ อันนั้นมันก็จะไม่ได้ส่งผลดีเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle นะคะ มันมีไพ่ codependency ขึ้นมา Honeymoon แล้วก็ let your friend help you คุณน่ะนะคะ เมย์มองว่าอย่างน้อยเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่ตัดไม่ขาดจริงๆ แต่เมย์ก็มองว่าตัวคุณเนี่ยแหละนะที่เหมือนอยู่ไม่ได้อะถ้าไม่มีเขาแล้วคุณก็เหมือนพยายามทุกอย่างเลยอะให้เพื่อนช่วยก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ คืออยากจะให้คนเป็นสื่อกลาง เพื่อจะได้แบบสานสัมพันธ์ประสานรอยร้าวระหว่างคุณกับเขา แต่ตอนนี้เมย์บอกเลยว่ามันยังไม่เหมาะนะคะ แล้วก็ฮันนีมูนนะคะคุณควรที่จะเอาเวลาไปดูแลตัวเอง แล้วก็เดินทางไป staycation บ้างก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเอาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยออกจากความสัมพันธ์เก่านะคะ ไม่แน่คุณอาจจะได้เจอกับคนที่ใช่นะคะตอนที่คุณไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ พยายามอย่าไปยึดติดมากนะคะ เพราะพลังงาน codependency เนี่ยมันหมายถึงการที่เราแบบเอาความสุขของเราไปแขวนไว้กับใครสักคนหนึ่งอะนะคะ มีความหวังได้แต่อย่าไป obsession มากนะคะ มาต่อที่คำแนะนำนะ reconsider นะคะ มี you are ready จริงๆ คุณก็มีความพร้อมนะคะ ที่จะ move on อยู่แล้วนะ ถ้าคุณกล้าตัดสินใจนะคะ ตัดจบนะความรู้สึกแย่ๆนะคะ อย่างที่เมย์บอกเมื่อกี้ว่า มีความหวังได้ไม่จำเป็นต้องตัดแบบ 100% แต่ว่าคุณควรที่จะ move on ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ ต้องมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองก่อน แล้วก็ต้องตัดพลังงาน toxic ด้านลบออกไปให้หมดนะคะ อย่าคิดลบ อย่าสร้างกำแพงในใจขึ้นมา ใช้ความผิดพลาดในอดีตเป็นบทเรียนนะคะ แต่ไม่เอาเป็นกำแพงในใจ แล้วก็ reconsider จะคบหาใครในช่วงนี้ก็ต้องรอบคอบให้มากกว่าเดิมนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดอีกนะ เดี๋ยวเรามา ดูนะคะว่าข้อความที่คนรักเก่าฝากถึงคุณคืออะไรนะคะ หน้าไพ่อาจจะสลับข้างได้คุณอาจจะฝากถึงเขาก็ได้ค่ะ I dream about a future with you ไม่เอะใจแล้วเชียวว่ามันน่าจะเป็นข้อความที่เราอยากจะบอกเขาค่ะ เนี่ยค่ะ คุณยังไม่ตัดเขานะ คุณยังอยากที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตในอนาคตของคุณอยู่เลยนะคะ ก็ ความหวังมีได้นะคะ แต่ว่าอย่าทำลายตัวเองนะ ฝากไว้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวพฤษภและชาวสองทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้อยากน้อมรับพิมพ์น้อมรับได้เลย ถ้าอยากดูส่วนตัวแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะ วันนี้ขอตัวก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ